พัสดุมาส่งครับวันนี้ครับ กำลังมาส่ง เป็นอะไรเดี๋ยวเราดูกัน กลับไปเป็นพัสดุ มาส่งเนาะเป็นทราย ทรายสำหรับน้องเหมียว ครับก็เป็นทรายน้องเหมียว ซึ่งส่งมาจากคุณโยมดวงเดือนสอนชัยเนาะ ที่ได้ส่งอยู่เป็นประจำขออนุโมทนาสาธุขอบุญกุศลทั้งหลายเหล่านี้จงเป็นพระปัจจัยหนุนนำค้ำชูให้คุณโยมดวงเดือนพร้อมครอบครัวพบความสุขความเจริญมีความสุขกายสุขใจ ปรารถนาที่ใดขอได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการเทอญสัพพิติโยวิวัชชันตุ สัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตบันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังพลัง สาธุสาธุสาธุ ครับก็ซึ่งคุณโยมดวงเดือนได้ส่งมา ให้น้องๆเหมียวได้ใช้อยู่เป็นประจำเนาะครั้งสำหรับครั้งนี้ก็ ส่งมาอีกหนึ่งกระสอบจำนวนสี่สิบลิตรก็ขออนุโมทนาสาธุ ขอบุญนี้จงสำเร็จสมปรารถนาทุกประการเทอญสาธุ วันนี้ก็พอดีมีฝนตก ฝนตกลงมาเนาะ ตกลงมา ตั้งแต่บ่ายแล้วครับ ตกมาต่อเนื่อง ครับก็ ตกบ้างหยุดบ้างเป็นธรรมดาอย่างเงี้ยครับ ครับก็ขออนุโมทนาสาธุขอ อำนวยพรให้ทุกท่านที่มีความรักความเมตตาต่อน้องๆเหมียว ร่วมด้วยช่วยกันจัดส่งอาหาร ของกินของใช้พร้อมยูกยาเวชภัณฑ์ให้กับน้องๆเหมียวได้อยู่ได้กินก็ขออนุโมทนาสาธุขอ บุญทั้งหลายจงอำนวยพรให้ทุกท่านพบความสุข สมปรารถนาทุกประการสาธุ อายุวัณโณสุขังพลัง